ศรีสุวรรณได้ข่าวจากตำรวจมาเขาว่ากำลังจะเอากฎหมายฟอกเงินมายึดทรัพย์พี่ศรีสุวรรณ เขากำลังประชุมอยู่นะกับปปงว่า พี่ศรีสุวรรณเนี่ยถูกคดีตบทรัพย์แล้วเนี่ย มันก็เป็นคดีที่ต้องโดนฟอกเงินเนี่ยเขาก็ดูแล้วว่าเอ้ยพี่ศรีเนี่ยบ้านช่องเยอะแยะนะวัตถุโบราณอะไรต่างเยอะแยะเนี่ยมูลค่ามากมายเนี่ย เห็นได้ข่าวว่าเขากำลังหารือกันว่าจะยึดทรัพย์พี่ศรีให้ตกเป็นของแผ่นดิน นะครับ นะครับจะยึดได้หรือไม่ได้ก็ดูวันสองวันเนี่ยจะยึดทรัพย์พี่ศรีนะเพราะพี่ศรีแกรวยมาก อาชีพนักร้องนี่ร่ำรวยนะ ครับผมว่าจะเปลี่ยนเป็นอาชีพนักร้องรับจ้างร้องเรียนนะครับ รายละ2 กิโล3 กิโล10 กิโลอะไรก็ว่าไปใครมีความลับก็ส่งมาแล้วเดี๋ยวตบทรัพย์เลยอะไรเงี้ยมันรายได้ดีนะ เห็นได้ข่าวเขาจะยึดทรัพย์นะครับ ยึดทรัพย์ นะครับรายงานข่าวเขาว่าอย่างนั้น นะครับแต่ในชั้นนี้พี่ศรีก็เป็นแค่ผู้ต้องหายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามรัฐธรรมนูญ นะครับพี่ศรียังมีโอกาสในการต่อสู้คดีนะส่วนจะสู้แล้วจะชนะหรือแพ้ก็รอศาลตัดสิน นะเพราะฉะนั้นพี่ศรียังถือเป็นผู้บริสุทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 29 วรรค 2แต่ว่าตอนนี้เขาเตรียมจะยึดทรัพย์พี่ศรี บ้าน5 หลังวัตถุโบราณของอะไรต่ออะไรพี่ศรีก็ร่ำรวย อาชีพนักร้องนี่เป็นอาชีพร่ำรวยผมว่าจะเลิกว่าความแล้ว เลิกไลฟ์สดแล้วเปลี่ยนใหม่ไปรับจ้างร้องเรียนใครมีข้อมูลความลับอะไรมาเดี๋ยวก็ไปยืนแถลงข่าวเรียกนักข่าวมาแล้วก็ตบทรัพย์รวยกันแถว จุกรู นะครับ มีคดีอะไรบ้างครับใครอยากรู้อะไรก็ถามมานะ รายการพี่เดก็มีทั้งคนชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ รัฐบาลนี้เป็นไงเอาเรื่องทักษิณนะครับทักษิณจะออกจากคุกแล้ววันที่18นะก็ดีใจด้วยนะครับคุณทักษิณ นะครับ นะครับจะได้กลับบ้านกลับช่องก็ไปอยู่กับลูกกับเมีย70 กว่าแล้วเห็นก็บอกพักโทษเพราะอายุมากแล้วแล้วก็โรครุมเร้า แต่ผมว่าในคุกอายุ70 กว่าเยอะนะโรครุมเร้าก็เยอะไหนๆจะปล่อยทักษิณก็ปล่อยนักโทษไปให้หมดคุกไปเลยจบไปเลย นะปล่อยทักษิณอยู่คนเดียวคนก็นั่งด่าว่าคุณทักษิณเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นเทวดาเป็นนักโทษแม้แต่วันเดียวยังไม่ต้องติดคุกเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังกรมราชทัณฑ์นะครับใครอายุ70 ปีเนี่ยผมว่าปล่อยออกจากคุกให้หมดไหมครับ อย่าเก็บไว้เลย เพราะว่าคุณทักษิณก็ยังปล่อยได้เลยคุณก็ควรจะปล่อยนักโทษทุกคนที่อายุเกิน70ให้เขากลับบ้านกลับช่องไปไปนอนที่บ้าน นะและต่อไปนี้ใครอายุ70ทำผิดก็ไม่ต้องติดคุกแล้วเพราะว่าอะไรโรครุมเร้าแล้วก็แก่ชรา นะติดคุกมาแล้ว6 เดือนแค่นั้นเอง ผมฟังก็แถลงข่าวนะหนึ่งทักษิณติดคุกมาแล้วครบ6 เดือนคือนอนโรงพยาบาลครบ6 เดือน นะครับแก่ชรา70เกินไปมีโรครุมเร้าก็แค่นี้เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ทำผิดมาโทษประหารชีวิตติดคุกมาแล้ว6 เดือนและอายุเกิน70โรครุมเร้าก็กลับนอนบ้านได้นะครับ นะบอกกรมราชทัณฑ์ปล่อยให้หมดครับในคุกนะใครอายุ70 ปีโรครุมเร้า ติดคุกมาแล้ว6 เดือนออกจากคุกได้เลยครับ นะเหมือนคุณทักษิณนะหลักเกณฑ์มีแค่นี้ นะปล่อยให้หมดนะหมดคุกเลยครับ70ออกจากคุกให้หมดเลยกลับไปพักผ่อนอยู่บ้านดูแลลูกหลานนะดีใจกับคุณทักษิณด้วยไม่ต้องนอนคุก ก็อยากให้ทำเหมือนทุกคนนะ ไม่ใช่เป็นเทวดาอยู่คนเดียว ก็คุณอุ๊งอิ๊งเขาก็ดีใจพ่อเขาออกจากคุกเรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องแปลก เรื่องนี้ผมไม่วิจารณ์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุ๊งอิ๊งก็เป็นลูกสาวไง พ่อออกจากคุกก็ดีใจอยู่นะธรรมดา ก็ว่ากันไปก็หลังจากนี้การเมืองก็จะเปลี่ยน ทักษิณก็จะมาบัญชาการเต็มที่แล้ว ทำเนียบรัฐบาลก็คงจะไม่มีใครเข้าแล้วก็จะไปแต่บ้านจันทร์ส่องหล้า นะเศรษฐาก็จะกลายเป็นเหมือนนายกตัวสำรองหรือไม่ นะแหล่งข่าวเขาบอกมาข่าวการเมืองก็ทำเนียบก็จะไม่มีคนไปคนจะไปบ้านจันทร์ส่องหล้าอันนั้นนายกตัวจริงหรือเปล่า นะเศรษฐาก็จะกลายเป็นนายกตัวสำรองหรือไม่บทบาทหน้าที่มันก็จะน้อยลง และคุณทักษิณเนี่ยบุคลิกแกเนี่ยเป็นคนชอบโชว์ตัวสมัยสมัครเป็นนายกแกมาเมืองไทยสมัครบอกว่าให้อยู่เงียบๆแกก็ไปนู่นไปนี่เพื่อแสดงให้เห็นว่าแกคือนายกตัวจริงอยู่เบื้องหลังสมัคร และผมเชื่อว่า คราวนี้แกก็ไม่มีทางอยู่บ้านเฉยๆหรอกแกก็ต้องแสดงออกให้เห็นว่าแกเป็นนายกตัวจริงเป็นคนที่คุมบังเหียนประเทศ แล้วสักพักเดี๋ยวแกก็เปลี่ยนแล้วลูกสาวแกขึ้น แกก็ต้องแสดงแกเป็นคนชอบโชว์แกไม่ใช่เป็นคนแบบโลโปรไฟล์สมัยสมัครเนี่ยแกก็สมัครบอกให้อยู่เฉยแกก็ไปนั่นไปนี่ไปอะไรต่างคือเดี๋ยวไปดูนะทักษิณออกมาเนี่ยแกแสดงตัวเปิดเผย ว่าแกจะเป็นคนที่ครอบงำรัฐบาลอะไรไปดูเนี่ยบุคลิกแกแก้ยากนิสัยก็เป็นอย่างนั้น นะกลับไปคิดใหม่นะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็เขียนไว้ชัดนะครับ บุคคลทุกคนมีสิทธิในเคหสถาน บุคคลทุกคนนะครับมีสิทธิในเคหสถานนะครับเนี่ย นะครับรัฐธรรมนูญก็อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ บุคคลทุกคนเนี่ยมีสิทธิในเคหสถานในรัฐธรรมนูญนะ ไม่รู้มาตราอะไร นะ ใคร จะบุกบ้านเราไม่ได้นะจะเข้าไปในบ้านเราไม่ได้ขนาด ตำรวจนะครับ นะตำรวจ จะเข้าบ้านเราต้องไปขอหมายค้นนะ เดี๋ยวผมหาต้องไปขอหมายค้นน่ะ พี่น้อง เดี๋ยวผมหา รัฐธรรมนูญนะ มาตราเนี่ยสิทธิ เคหะ รัฐธรรมนูญมาตรา33บุคคลย่อมมีเสรีภาพในเคหสถานบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองในการที่จะอยู่อาศัย และครอบครองเคหสถานโดยปกติสุข การเข้าไปในเคหสถานโดยปราศจากความยินยอมของผู้ครอบครอง หรือการตรวจค้นเคหสถานหรือที่ระหฐาน จะกระทำไม่ได้ เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาลหรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติครับ มาตรา33ครับ นะครับ ในรัฐธรรมนูญนะ รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนนะครับฝากไปถึงพวกที่หน้าด้านทั้งหลายว่า ไม่ว่าคุณจะหน้าด้านแค่ไหนคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะนะเข้าไปในเคหสถานของผู้อื่นโดยปราศจากความยินยอมนะครับ รัฐธรรมนูญมาตรา33นะไปอ่านบ้างนะ คนหน้าด้านฝากทนายคุณด้วยนะ ไปอ่านรัฐธรรมนูญบ้าง รัฐธรรมนูญคือกฎหมายแม่บท กฎหมายสูงสุดของประเทศคุณจะไปอ้างเรื่องการครอบครองปรปักษ์อะไรไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นการที่คุณบุกรุกเข้าไปในเคหสถานของบุคคลอื่นคือการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 33 นะบ้านเราเนี่ย ขนาดตำรวจนะเขาจะไปจับคนนั้นคนนี้เนี่ยเขาต้องไปขอหมายค้นเลย นะครับ ขนาดเป็นตำรวจใส่เครื่องแบบจะเข้าบ้านเราไม่ได้และ คนหน้าด้านข้างบ้านอากูเข้าบ้านอากูได้อย่างไรครับ ตัดกุญแจทิ้งเปลี่ยนกุญแจใหม่เข้าไปขายของเอาของเอาอะไรเข้าไปอยู่เนี่ยทนายความที่แนะนำแบบนี้ ในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพทนายความด้วยกันเนี่ยก็ฝากนะครับว่า ถึงแม้เราจะเป็นทนายความ เป็นผู้มีประกอบวิชาชีพจบเนติบัณฑิตบางคนจบปริญญาโทบางคนจบปริญญาเอกแต่ท่านต้องนึกถึงบาปบุญคุณโทษ กฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดนะ การเข้าไปในเคหสถานโดยปราศจากของบุคคลอื่น โดยปราศจากความยินยอมของเจ้าของเนี่ยไม่ได้นะครับตำรวจยังต้องออกหมายค้นเลยอ่ะ ไอ้นี่เป็นใครก็ไม่รู้อยู่ดีแม่ก็ตัดกุญแจไปแล้วก็เข้าไปอยู่ เป็นการกระทำที่อุกอาจมากและฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ มาตรา 33 นะครับพี่น้องครับ พี่น้องคิดอย่างไรนะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยพี่เดก็ให้ความรู้ทุกวันเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยครับ นะครับ เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก นะครับ ปรากฏเข้าไปในบ้านครับเมื่อวานนี้ทนายกุ้งรายงานให้ผมทราบพร้อมกับน้องสาวโอ้ยข้าวของเต็มไปหมดเลย เยอะแยะถ้วยชามอะไรต่างๆเข้าไปในเจอโซฟาครับ หม้อหุงข้าวนะแล้วก็เสร็จแล้วก็เตรียมเอาเบาะมานอน นะแต่ปรากฏไม่มีการต่อน้ำต่อไฟ นะแล้วจะขับจะถ่ายยังไงจะอาบน้ำอาบท่ายังไงคือเอามาเนี่ยเหมือนมา เอามาวางไว้แล้วก็มาถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวจะส่งศาล เพื่อแสดงให้เห็นว่า เนี่ยโอ้โหเข้ามาแล้วก็หลับนอนอยู่มีที่นอนหมอนมุ้งอะไรเสร็จแล้วก็มีหม้อหุงข้าวนะมีชามถ้วยไหนะมีเบาะวางหมอนผ้าห่มคือเอามาวางไว้เป็นพยานหลักฐาน แล้วก็ถ่ายรูปพอถ่ายรูปเสร็จแล้วเอาไปส่งศาลว่าเนี่ยโอ้ยเราเข้ามาตั้งแต่13 ปีที่แล้วเพราะเขายื่นคำร้องว่าเขาเข้ามา13 ปีที่แล้วพี่น้องครับ ผมไม่เคยเห็นใครหน้าด้านขนาดนี้ด้วยความเคารพ ผมเกิดมาเนี่ยอายุ60กับอีก 2-3 เดือนเนี่ย60 ปีเนี่ยไม่เคยพบเคยเห็นว่าคนเกิดมาจะหน้าด้านขนาดนี้ นะครับ เอาข้าวของเข้ามานะครับโชคดีนะครับว่าเมื่อเดือนกันยาที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วกันยาตุลาพฤศจิกธันวามกรากุมภาก็เมื่อ4 เดือนที่แล้ว4 เดือนกว่าที่แล้ว ตอนที่ หลานอากูเนี่ย มาพบผม แล้วผมก็ให้ไปแจ้งความแล้วผมก็แจ้งหนุ่มกรรชัยแจ้ง ทีมงานคุณพุทธะช่อง8แจ้งอมรินทร์ แจ้งไทยรัฐแจ้ง ทุกช่องอ่ะ สถานีโทรทัศน์ในช่องเนชั่นผมแจ้งหมดแล้วผมก็เรียกนักข่าวมาแล้วก็ นะให้น้องซันให้หลานอากูเนี่ยพาไปทำข่าว นะครับไปถ่ายรูปแล้วก็เข้าไปในบ้าน แล้วก็ไปบันทึกภาพบันทึกอะไรต่างๆนะฮะรวมถึงผู้บุกรุกก็พาเข้าไปแล้วก็ไปบันทึกภาพก็พบพยานหลักฐานตอนนั้นไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยครับหมอนมุ้งก็ไม่มีหม้อหุงข้าวก็ไม่มีนะ ไก่ตะเกียบไก่ทอดไก่อะไรต่างไม่มีเลย นะฝ่ายผู้บุกรุกเนี่ยพาเข้าไปเลยนะครับ